จึงจะร้องว่าเขาข่มฉัน เขามาข่ม เขายกตนข่ม และตู่ว่าเขายกตนข่มท่าน ทั้งๆที่ผู้มีคุณนั้นไม่ได้ยก ไม่ต้องยก เพราะมันมีดีนั้นเหนือเขาอยู่แล้วโดยธรรม ซึ่งมันก็ต้องเห็นว่ามันดีกว่า มันเหนือกว่า มันจึงข่มอยู่ตามจริงในสภาพจริงที่สุด เลี่ยงเสียงร้องว่าเขายกตนข่มท่านนั้น จึงเป็นเพียงเสียงร้องที่ช่วยไม่ได้เท่านั้นอันผู้มีดีในตนแล้วก็สิ้นท่าจนปัญญาเหมือนกันที่จะช่วย เพราะจะยกเอาคุณอันสมควรในตนออกไปทิ้ง หรือแกล้งไม่ให้มีก็ไม่ได้ อันหนึ่ง การจะช่วยกันนั้นก็ต้องให้ผู้มีดีแล้วไปช่วยคนผู้ยังไม่มีดีมิใช่หรือ แล้วจะให้ทำอย่างไรเล่าเอ่ย คุณอันสมควรนั้นจึงจะไม่ข่มโทษอันไม่สมควร ซึ่งตามจริงแล้ว คุณก็ควรข่มโทษ และความดีก็ควรข่มความไม่ดีมิใช่หรือ แต่โลกปัจจุบันนี้มันวิปริตไปมากแล้วจริงๆ เพราะมันเต็มไปด้วยโทษข่มคุณ และความไม่ดีข่มความดี ความไม่เป็นคุณกลบหรือท่วมความเป็นคุณกันจนเกลื่อนกล่นถมเถ ข่มกัน กลบกัน และพยายามทำให้ท่วมกันเอามากๆเสียด้วย ครั้นความดีจะปรากฏโผล่ขึ้นข่มความไม่ดีบ้างเท่านั้นความไม่ดีก็แซงร้องลั่น โอดโอยจะเป็นจะตายแล้วให้คนสงสาร เพื่อจะได้ถูกหมู่ผู้ตกอยู่ในความไม่ดีด้วยกันร่วมหัวประท้วง ความดีจะได้กลัวเกรง ความดีจะได้หลบลี้หนีหายหน้าไป อย่าได้มาปรากฏอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ดีนี้ ถึงคราความดีต้องหมดสิทธิ์เงยสง่าปรากฏตัวกันแล้วเช่นนั้นหรือหนอ เราจะปล่อยให้โลกเป็นเช่นนี้กันอยู่ตลอดไปละหรือ โลกนี้จะผงาดเด่นโดด โอ้อวดได้ก็แต่ความไม่ดีเท่านั้นหรือ ความดีจะเบิกโรงขึ้นมาบ้าง ปรากฏตัวในโลกนี้บ้าง จะไม่มีสิทธิ์แล้วหรือ คุณอันสมควรจะขอยืนขึ้นบ้าง แม้จะไม่ถึงผงาดดื่นดาดมากหลาย ก็จะไม่ให้ผุด จะไม่ให้โด จะไม่ให้โผล่ขึ้นมาเด่นได้บ้างเชียวหรือ ทำไมจะต้องช่วยกันตบ ช่วยกันตี ช่วยกันโค่นความดีลงไปเล่าก็ขนาดผู้รู้บางคนที่รู้อยู่ว่านั่นดี นี่ควรจะชี้จะชวนกัน แต่ทำไมใจจึงไม่กล้าช่วย ไม่กล้าเชิดความดีนั้น มันเป็นความกล้าที่ผิดเช่นนั้นหรือ ถามใจผู้รู้เองดูบ้าง เลวนักหรือถ้าความดีจะองอาจผงาดเด่นขึ้นในสังคมในโลก ทั้งๆที่ในใจของผู้มีคุณอันสมควรแล้วนั้นก็ได้ศึกษาและได้อบรมตนแล้วไม่ให้หลงตนไม่ให้หลงดีไม่ให้ติดดีเราก็ทำได้แล้วเราก็รู้ตนอยู่และได้วางแล้วสำหรับตนอยู่แน่ใจมั่นใจว่าได้ทำถูกแล้วอยู่ อาจจะรู้ได้ยากสำหรับผู้ไม่ใช่เราเจ้าตัวเพราะมันเกิดความเป็นได้ก็ที่จิตที่ใจของใครของมันแม้เราจะยืนยันว่าเราไม่ได้โอว่าตนดีเราไม่ได้โม้ว่าตนดีด้วยความอยากด้วยอารมณ์อร่อยอะไร แต่เมื่อเรามีดีที่ตนและพูดถึงดีตามจริงเข้าเท่านั้นเมื่อดีมันยังอยู่ที่ตนพูดถึงดีทีใด ก็เหมือนคุยอวดตนทุกที พูดถึงไม่ดีทีใดก็เหมือนว่าผู้อื่นข่มผู้ไม่ดีทุกทีไป มันดิ้นไม่ออกจริงๆมันต้องเป็นอยู่ดังนี้ในท่ามกลางดงพงรกแห่งความไม่ดีเยี่ยงนี้ มันย่อมโดดเด่นมันย่อมแปลกจากที่เขาเคยเป็นมันย่อมเป็นสภาพที่ตัดกันอย่างเห็นได้ชัดเพราะภูมิคนส่วนใหญ่มันยังต่างกันมากมันเป็นสัจธรรมมันเป็นไปตามจริงตามกาลต่างหาก เมื่อเราทำงานเมื่อเราพร่ำสอนเมื่อเราเผยแพร่เมื่อเราเป็นแสงสว่างของบุรุษก็ทำไมเล่าจะให้เราดับแสงสว่างนั้นเสียจะเอาอะไรมาบังมาพรางแสงสว่างนั้นทำไม จะให้เราทำตัวมัวมัวหมองหมองเพียงเพื่อจะได้ไม่ข่มผู้ยังไม่ดีเท่านั้นนะหรือ ปัญญาชนทั้งหลายเอ๋ยพึงพิจารณาถึงความจริงอันสมควรเหล่านี้ด้วยเถิดก็เหลือปัญหาที่น่าพิจารณายิ่งอยู่ประเด็นเดียวเท่านั้นที่จะต้องพิสูจน์ให้ยิ่งให้แท้คือเราผู้มีคุณอันสมควรนี้ได้มีดีมีคุณที่ถูกแท้ถูกพุทธธรรมจริงๆหรือไม่เท่านั้น ช่วยตรวจเราด้วยความเป็นธรรมหรือหวังดีต่อกันด้วยเถิด เราก็ประสงค์จะรู้อย่างยิ่งเหมือนกันว่าเราหลงตนหรือเราเพ้อกับคุณอันสมควรนี้โดยไม่จริงหรือ เราบอกทุกท่านได้ด้วยความสัตย์ที่เราพึงภาคภูมิและเทิดทูนยิ่งชีวิตว่าเราพูดเราทำทุกอย่างด้วยความจริงใจด้วยใจที่จริงด้วยใจที่ซื่อสัตย์ที่สุดเราได้เราถึงเรามีความรู้สึกตามจริงเรามีปัญญาเช่นไรเราก็แสดงออกเช่นนี้เช่นนี้เราว่าเราไม่ได้โอ้อวดเราถ่อมตนด้วยซ้ำแต่ความถ่อมตนของเราอาจจะรู้กันได้ยากซึ่งเรารู้อยู่แท้ๆจริงๆและประมาณตนอยู่เสมอให้ตนต้องถ่อมตน เพราะแท้จริงเรายังมีสิ่งที่จะอวดมากกว่านี้สูงกว่านี้แรงกว่านี้อยู่อีกหรือเรามีอะไรจะข่มท่านมากกว่านี้จะว่าท่านได้มากกว่านี้จะตำหนิกันยิ่งกว่านี้ได้อีกมากมายแต่เราก็ยังเพลาๆมือยังยับยั้งยังไตร่ตรองให้ดีแล้วก่อนจึงตำหนิเสมอ เรายังไม่ได้ชักส่วนลึกออกมา ยังไม่ได้กระหน่ำซ้ำส่วนตื้นๆหยาบๆกว่านี้อีกมาก ยังไม่ได้ชี้ส่วนละเอียดยิ่ง ให้หนักแรงยิ่งกว่านี้ไปอีกเท่านั้น แต่ก็ได้ค่อยๆชักลึกขึ้น ชี้ส่วนหยาบส่วนละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปตามกาล พูดอย่างนี้ก็เป็นความโอ้อวด ยกตนข่มท่านขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหม เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เราเห็นจริงตามพระพุทธองค์ และต้องเป็นจริงดั่งพระพุทธพจน์ว่า ที่เป็นอยู่นี้ไม่ใช่ความโอ้อวด ที่มีอยู่นี้ไม่ใช่เล่ห์มายาอันใด อสโถโหติ อมายาวี มันเป็นความจริงตามจริงที่เปิดเผยตนเองด้วยตนเองอยู่ ยถาภูตัง อัตตานัง อาวิกตา ก็ได้แต่ขอร้องและก็ขอบอกอีกว่า ที่ทำอยู่นี้ด้วยความถ่อมตน จงช่วยพิสูจน์เราด้วยเถิด ช่วยดูเราด้วยเถิด แต่อย่าดูด้วยฉันทาคติ โทสาคติ หรืออคติอื่นอีกก็แล้วกัน เราหลงตน เราไม่เป็นจริง เราไม่ถูกต้องแท้ๆหรือ ก็ถ้าเผื่อว่าเรานั้นเป็นความจริง อันคือสัจธรรมที่ทุกคนกำลังเสาะแสวงหา พยายามค้นคว้าอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อยเล่า แม้มันจะไม่ครบพร้อมสมบูรณ์ งามผุดผ่องจนไม่มีที่ติ แม้มันจะเป็นเพียงคุณอันสมควรขนาดใดขนาดหนึ่ง อันก็เด่นชัดแข็งแรง มั่นคง และจริงแท้เท่าที่มันได้ มันเป็นอยู่นี้แล้วบ้าง มันก็ไม่น่าจะช่วยกันเพิ่มพูนอุดหนุนให้ยิ่งยิ่งดอกหรือ ที่เราได้แสดงออกมาตั้งแต่ต้นจนถึงที่นี้นั้น หากมันยังจะเป็นความโอ้อวด ยังจะเป็นการยกตนข่มท่าน หรือจะเป็นการถ่อมตน เป็นความพอดีแล้วอย่างไรก็ตามที เราก็ต้องยอมรับจากท่านทุกประการโดยดุษฎีแล้วเท่านี้เท่านี้ 16 กุมภาพันธ์ 2525 เพลง มิตรดี พระพุทธเจ้าบรมศาสดาทรงสอนไว้ว่า การมีมิตรดี สหายดี เพื่อนดี นั้นเป็นทั้งสิ้นทั้งหมดของศาสนาในวงเล็บพรหมจรรย์ ดังนั้นต้องมีมิตรดี สหายดี เพื่อนดี เราจึงจะเป็นผู้เจริญหรือเป็นผู้มีศาสนา เราจะดีคนเดียวนั้นไม่ใช่ศาสนาในวงเล็บพุทธ และผู้เจริญแล้วในพุทธศาสนาก็ไม่อยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวนั้นเป็นเพียงการทดลองชั่วครั้งชั่วคราวของคนบางคนที่จำเป็นเท่านั้น ผู้ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่หรือมรรคองค์แปดไปแล้ว ไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสสอนชัดๆอีกว่า คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไปว่า คนนั้นแหละคือผู้ชี้ขุมทรัพย์หลัก ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย 9 เมษายน 2525 คำนำของผู้เรียบเรียง คำว่าสมาธิคงจะเป็นที่คุ้นหูพุทธบริษัททุกคนอยู่ อย่างน้อยที่สุดก็ในภาษาบัญญัติส่วนกลางของไตรสิกขา อันคือ ศีล สมาธิ ปัญญา โดยหลักเหตุผลเบื้องต้นแล้ว สมาธิคงจะต้องเป็นการศึกษาต่อจากศีล หรืออาจจะกล่าวได้ว่าสมาธิจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานสำคัญ การจะเป็นผู้มีสมาธิคงจะต้องมีศีลอย่างสมบูรณ์ก่อน ดังนั้นการที่จะได้สภาพสมาธิคงจะต้องผ่านสภาวะของความมีศีลมาแล้วอย่างแน่นอน และจะต้องมีวิถีทางปฏิบัติที่มีเงื่อนไข ขั้นตอนชัดเจน ละเอียด ลึกซึ้ง มากกว่าขั้นตอนของศีลด้วย แต่เท่าที่พบเห็นอย่างแพร่หลาย วิธีทางปฏิบัติเพื่อความมีสมาธิทำด้วยการพิจารณา และมักจะมีอิริยาบถนั่ง จึงมีคำพูดติดปากพุทธบริษัททั่วไปว่า นั่งสมาธิ แท้จริงในอิริยาบถอื่น เช่น การยืนหรือการเดินก็มีได้ แต่สภาพที่เห็นโดยทั่วไปที่สะท้อนมาจากผู้มีสมาธิตามวิถีทางดังกล่าว ค่อนข้างจะตลก เพราะดูแล้วเหมือนตุ๊กตาล้มลุกบ้าง ตุ๊กตาไขลานบ้าง รูปปั้นบ้าง หุ่นยนต์บ้าง เหมือนคนเป็นโรคสันนิบาตชักกระตุกบ้าง เหมือนคนใบ้เบื้อบอดบ้าง เหมือนนักแสดงกายกรรมหวาดเสียว หรือมายากลบ้าง เหมือนนักเล่านิทาน เล่นลิเก หรือละครชาตรีบ้าง บางกลุ่มบางพวกก็จะพยายามสร้างรูปร่างท่าทางให้เหมือนสัตว์บางประเภทก็มี เมื่อมองโดยส่วนรวมแล้ว ไม่แน่ใจว่าลักษณะสมาธิที่เป็นผลจากสภาพเหล่านี้จะทำให้เกิดปัญญาได้ นี่หรือคือสภาพของผู้มีศีล มีสมาธิ ที่จะก้าวสู่ความมีปัญญา ซึ่งเป็นส่วนสูงสุดของไตรสิกขา ผู้ประเสริฐของพุทธควรจะมีสภาพที่น่าเลื่อมใสมากกว่านี้กระมัง และเมื่อไต่ถามแนวทางปฏิบัติตามทฤษฎีของพระพุทธเจ้า ท่านผู้รู้ส่วนใหญ่ท่านจะตอบตามตำราว่ามรรคองค์แปด แต่วิธีการปฏิบัติจริงแล้วกลับเป็นนั่งหลับตา ความค้านแย้งนี้ทำให้ดิฉันเกิดความสงสัยตลอดมาว่า การนั่งหลับตาทำสมาธิหรือทำอื่นๆก็ดี มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับมรรคองค์แปด เกี่ยวข้องกันตรงไหน และผลของการเกี่ยวข้องนั้นจะทำให้เกิดสภาพของผู้ประเสริฐของพุทธได้ส่วนใดในขั้นตอนใด และในลักษณะใด ดิฉันต้องเพิ่มเติมการศึกษาเกี่ยวกับสมาธิและมรรคองค์แปดขึ้นอีก แต่แล้วก็ต้องเคว้งคว้างตั้งแต่เริ่มต้น เพราะท่านบอกว่ามีมากในพระไตรปิฎก หาเอาเถอะ มีทั้งนั้นแหละ โธ่ ผู้ด้อยปัญญาอย่างดิฉันจะไปหาตรงไหน จะเริ่มต้นที่ใด ผลก็คือส่วนที่คลายลง มิใช่ความสงสัย แต่กลับกลายเป็นความเลื่อมใสศรัทธาในผู้ที่ประกาศตนว่าทำหน้าที่ธรรมทายาทของพระสมณโคดม ท่านมีหน้าที่สอนให้ดิฉันรู้ให้ดิฉันเข้าใจไม่ใช่หรือแทนที่ท่านจะใช้เวลานั่งหลับตาพูดว่าให้หาเองท่านจะหยิบพระไตรปิฎกสักเล่มและเปิดพระสูตรสอนดิฉันสักสูตรหนึ่งเป็นการเริ่มต้นไม่ได้เชียวหรือแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อดิฉันได้พบพระสัมมาสัมพุทธสาวกองค์หนึ่งผู้สมบูรณ์ด้วยศีลท่านได้คลายข้อสงสัยและทำให้ความเลื่อมใสศรัทธาในสาวกของพระพุทธเจ้ากลับตั้งมั่นขึ้นอีกครั้งในหัวใจของดิฉัน ท่านให้ดิฉันอ่านมหาจัตตารีสกสูตรเพื่อศึกษาอริโยสัมมาสมาธิตามแนวทางสัมมาอริยมรรคมีองค์10พร้อมกันนั้นท่านให้ดิฉันฟังเทปบรรยายขยายความอย่างละเอียดละออเรื่องมหาจัตตารีสกสูตรที่ท่านเทศในขณะทำวัดเช้าเป็นเวลาร่วมปีเป็นจำนวนกว่า100ม้วน การสอนของท่านไม่เพียงแต่ทำให้ดิฉันได้รู้จักสมาธิพุทธและมรรคองค์8เท่านั้นการสอนของท่านยังทำให้ดิฉันได้มีโอกาสศึกษาศีลเพิ่มขึ้นปฏิบัติศีลให้ยิ่งขึ้นและให้ได้มีโอกาสศึกษากลุ่มพุทธบริษัทผู้กำลังศึกษาปฏิบัติเพื่อดำเนินสู่สมาธิพุทธตามแนวทางของมรรคองค์8ด้วยยิ่งกว่านั้นท่านยังยืนยันให้ดิฉันคลายใจและเพิ่มความเลื่อมใสศรัทธาในพระสงฆ์มากขึ้นเมื่อท่านกล่าวว่าท่าตลกต่างๆที่ดิฉันเห็นและกล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ใช่ทางของพุทธไม่ใช่สภาพของพุทธพุทธบริษัทคนใดมีต้องล้างออกให้หมดอย่าไปสะสมสภาพเหล่านั้น